อ้อเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศเกาหลีนะคะ แต่ว่าเกิดในช่วงยุค เก้าสิบ แล้วก็เติบโตที่ประเทศไทย ใครที่เกิดในยุคช่วงอ้ออายุประมาณ สี่สิบ ขึ้นเนี่ย จะได้เห็นข่าวในพระราชสำนัก ซึ่งจะได้เห็นพระราชกรณียกิจของทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า แล้วก็พระราชินีทำงานหนักมากๆ ซึ่งอ้อได้ดูมาตั้งแต่เด็ก จนไม่กี่วันที่อ้อได้รับรู้ข่าวเนี่ยค่ะว่า พระราชินีหรือที่พระพันปีหลวงท่านได้เสด็จสวรรคตแล้ว ท่านเป็นแม่ของพสกนิกรชาวไทยที่มีความสวยงามที่สุด เป็นห่วงความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยจริงๆ ไม่มีกษัตริย์ราชวงศ์ไหนในโลกใบนี้ที่ทำงานหนัก หนักเพื่อใคร หนักเพื่อพวกเราจริงๆค่ะ จากวันนี้ไปสิ้นสุดของรัชกาลที่เก้า อ้อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ หากไม่มีกษัตริย์ไทยที่ปกป้องดูแลความเป็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างของพสกนิกรชาวไทย เราคงไม่มีจนถึงทุกวันนี้ ความแล้งแค้น ความยากลำบากของคนในประเทศไทยในสมัยก่อนคือ ท่านไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยไม่ลงมาช่วยประสบนิกรชาวไทยค่ะ ในฐานะที่อ้อมีเลือดคนไทย เป็นคนไทย ยังไงก็แล้วแต่ อ้อยังสำนึกบุญคุณในพระมหากรุณาธิคุณของราชวงศ์ไทย ราชวงศ์จักรีไทย หากไม่มีท่านคงไม่มีอ้อจนถึงทุกวันนี้ และไม่มีคนไทยจนถึงทุกวันนี้ คงจะไม่มีคำไหนแล้วที่อ้อได้ภูมิใจที่เกิดในยุคสมัยของราชวงศ์จักรีไทยในรัชกาลที่เก้า สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นค่ะ